สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศของตลาดจ๊อดแฟร์ครับที่เพิ่งย้ายมาเปิดที่นี่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่ามีประชาชนให้ความสนใจอย่างมากเลยครับ ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ซึ่งวันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกัน ทั้งบริเวณด้านล่าง บริเวณในตลาด รวมไปถึงบริเวณด้านบนของตัวปราสาทซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าสวยงามมากจริงๆครับ ส่วนจะสวยงามมากขนาดไหน ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยนะครับ ทางด้านล่างก็คือถนนพหลโยธิน ซึ่งถ้าเรามองตรงไปบริเวณด้านหน้านะครับ จุดนั้นก็จะมีรถค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยนะ ซึ่งบริเวณนั้นเองครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศจากบริเวณด้านนอกนะครับ ทางด้านในก็เริ่มมีประชาชนมานั่งเล่นมาถ่ายรูปกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับสำหรับจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตแห่งนี้นะครับ ก็เปิดให้บริการทุกวันครับ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ถึงเวลาเที่ยงคืนเลยนะ เรียกได้ว่าใครสะดวกวันไหนก็มาได้ทุกวันเลยนะครับตอนนี้ผมเดินเข้ามาบริเวณด้านในแล้วนะครับ ถ้าเราตรงเข้ามาบริเวณด้านใน ทางด้านซ้ายมือครับก็จะเป็นตัวปราสาท ส่วนบริเวณตลาดนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านหลังของตัวปราสาทครับ ถ้าเรามองดีๆนะครับ ทางด้านบนก็จะมีคนขึ้นไปถ่ายรูปกันอยู่นะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับ ผมจะเดินขึ้นไปถ่ายบริเวณด้านบนให้ทุกท่านได้ชมกันสำหรับสวนสนุกแดนเนรมิตแห่งนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธินครับ แขวงจอมพลเขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ซึ่งสวนสนุกแห่งนี้นะครับ ก็เปิดให้บริการในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ และปิดนะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งก็มีระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีเลยนะครับ ที่เปิดให้บริการมาซึ่งสวนสนุกแห่งนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะโดดเด่นก็คือตัวปราสาทนี่แหละครับ ที่ตั้งโดดเด่นอยู่บริเวณด้านในของสวนสนุกแห่งนี้ ซึ่งหลังจากที่สวนสนุกแดนเนรมิตแห่งนี้นะครับ ปิดให้บริการมา เวลาเราผ่านไปผ่านมานะครับ ก็จะเห็นทางด้านในก็เป็นที่โล่งนะครับ จะมีเพียงแค่ตัวปราสาทเท่านั้นครับ ที่ตั้งโดดเด่นอยู่นะสำหรับจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ขนาด สามสิบสาม ไร่ครับ จะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ของรถไฟฟ้า บี ที เอส ในส่วนของฝั่งตรงข้ามกับแดนเนรมิตนะครับ ตอนนี้ก็มีโครงการ mixed use ครับของเซ็นทรัลนะครับ ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง สำหรับจ๊อดแฟร์ที่ใหม่ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นที่เช่าครับ ซึ่งคอนเซปต์นะครับ ก็จะแตกต่างจากจ๊อดแฟร์รัชดามอลล์ ตั้งเป้านะครับ จะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกับม่อนจอร์จที่เชียงใหม่ เน้นความสวยงาม มีดอกไม้ของตกแต่ง ร้านค้าที่จอดรถ เป็นการคืนชีวิตให้กับแดนเนรมิต และสร้างแลนด์มาร์คใหม่ย่านลาดพร้าวพหลโยธินครับอันนี้ก็คือข้อมูลดีๆจากมติชนออนไลน์นะครับ ขอขอบคุณด้วยครับ ตอนที่ผมถ่ายอยู่ก็ประมาณหกโมงครึ่งครับ เรียกได้ว่ายิ่งมืดคนยิ่งเยอะนะครับ และยิ่งมืดก็ยิ่งสวยงามมากขึ้นเรื่อยๆครับ ยังไงเดี๋ยวเราขึ้นมาชมบรรยากาศบริเวณด้านบนกันเลยครับ ตอนนี้ผมเข้ามาด้านในของตัวปราสาทแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือที่เห็นเป็นไฟสีน้ำเงินก็จะเป็นทางขึ้นไปบริเวณทางด้านบนครับ ส่วนถ้าเราเดินตรงเข้ามานะครับ ก็จะเดินทะลุเข้าไปที่ตัวตลาดได้เลยครับ ทางด้านในของตัวปราสาทนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมืดนะ แล้วก็จะมีกลิ่นสีก็ค่อนข้างที่จะแรงครับ เพราะว่าตอนที่ผมเดินมาก็ยังมีถังสีนี่วางอยู่เพียบเลยนะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะ แต่ก็สามารถเดินขึ้นมาถ่ายรูปบริเวณด้านบนได้อยู่ครับ จุดนี้ก็คือด้านบนของตัวปราสาทครับ ด้านนี้นะครับก็จะหันหน้าออกไปทางถนนพหลโยธิน ซึ่งบริเวณด้านนอกนะครับก็จะมองเห็นกับเส้นทางของรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ ซึ่งถ้าใครต้องการมาที่นี่นะครับ ก็นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาได้นะ ลงที่สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ ก็ได้ครับ หรือจะลงที่สถานีห้าแยกลาดพร้าวก็ได้นะ เพราะว่าเท่าที่ผมดูจากแผนที่นะครับ ตัวของแดนเนรมิตแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างสองสถานีนะครับ คือสถานีห้าแยกลาดพร้าวกับสถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ ครับ ทางด้านล่างจุดนี้ก็มีการนำรถเปิดประทุนหลายคันเลยนะครับ มาจอดเรียงเอาไว้ เรียกได้ว่าใครที่ต้องการถ่ายรูปหรือชอบภาพสวยๆนะครับ มาถ่ายที่บริเวณนี้ก็ได้นะ เพราะว่าจะมี background ด้านหลังก็เป็นตัวของปราสาทแห่งนี้นี่แหละครับ ชมบรรยากาศทางด้านบนก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเดินมาชมบรรยากาศบริเวณด้านล่างกันต่อเลยครับ ตอนนี้นะครับบริเวณสนามหญ้าจุดนี้ตอนแรกนะที่ผมเรียกว่ามีคนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ครับลงมาทางด้านล่างคนเยอะกว่าเดิมอีกครับ เรียกได้ว่าเพียบเลยนะครับสำหรับที่นี่สำหรับเย็นนี้นะครับ ใครที่ไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับ แนะนำเลยนะ จ๊อดแฟร์ แดนเนรมิตครับ ส่วนตัวผมว่าเป็นตลาดที่สวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีของก็ค่อนข้างที่จะเยอะ บวกกับการเดินทางที่สะดวก ยังไงก็มาลองมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันดูได้นะ เพราะว่าสวยงามจริงๆครับสำหรับที่นี่ จ๊อดแฟร์ แดนเนรมิตครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ในส่วนของร้านค้าที่มาเปิดที่นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับ ถ้าให้ผมบอกนะครับว่ามีร้านอะไรบ้างก็คงบอกไม่หมดนะ เพราะว่าร้านเยอะจริงๆ ยังไงก็ลองมาชมกันเองได้เลยครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ หลายๆท่านก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นแดดจัดหรือว่าจะเป็นฝนตก ส่วนตัวของผมก็เสียงนี่แหบไปหมดเลยครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะสาเหตุที่ไม่ได้ลงเสียง สองสาม คลิปที่ผ่านมาก็เพราะอาการหวัดเนี่ยแหละครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ